สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านแลร์รี จอห์นสันอดีตเจ้าหน้าที่ของ CIA และกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าขณะนี้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับรัฐบาลอังกฤษนั้นกำลังเย็นชาลงโดยเฉพาะในระดับข่าวกรองระหว่าง CIA กับ MI6 นะครับมีความเคลื่อนไหวที่บอกว่าจุดยืนของโดนัลด์ทรัมป์ต่อความร่วมมือด้านข่าวกรองระหว่างสหรัฐกับอังกฤษและชี้ถึงการที่ทางการสหรัฐปฏิเสธการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ CIA มือเก๋าอย่างทอมซิลเวสเตอร์ที่ให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสถานีข่าว CIA ในกรุงลอนดอนซึ่งบอกว่าเจ้าหน้าที่ CIA ได้มีการให้ข้อมูลกับ The New York Times และก็ The Telegraph ได้เปิดเผยนะครับว่าแลร์รี่ จอห์นสันนั้นตั้งข้อสังเกตนะครับว่าความวิตกกังวลจากอังกฤษอาจมาจากบทบาทของซิลเวสเตอร์ในฐานะผู้ประสานงานหลักกับทางด้าน MI6 ที่เกี่ยวกับยูเครน ในขณะที่สื่ออย่าง CBS News นั้นรายงานว่าลูซี่ แกรบบาร์ผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติได้สั่งห้ามการแบ่งปันข่าวกรองกับการเจรจาระหว่างรัสเซียยูเครนกับพันธมิตรในกลุ่มไฟอายได้แก่อังกฤษออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์ตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายนมีรายงานว่าแหล่งข่าววงในยุโรปบางรายแนะนำให้อังกฤษลดระดับความร่วมมือด้านข่าวกรองกับสหรัฐแลร์รี่ จอห์นสันระบุว่ามีกระบวนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายใน CIA เกี่ยวกับบทบาทที่สนับสนุนสงครามกับรัสเซียโดยใช้ยูเครนเป็นตัวแทนและบอกว่าเวลานี้ทรัมป์รู้หรือว่าควรจะรู้ว่า MI6 นั้นมีบทบาทอย่างมากในกรณียูเครนแลร์รี่ จอห์นสันบอกว่าจริงๆแล้ว CIA นั้นไม่จำเป็นต้องพึ่งพา MI6 เสียด้วยซ้ำแต่ MI6 ต่างหากที่ต้องพึ่งพา CIA เพราะ MI6 นั้นไม่มีขีดความสามารถในการรวบรวมข้อมูลเทียบเท่าสหรัฐอย่างไรก็ตามผู้สังเกตการบางรายชี้ว่าสถานีสอดแนมของอังกฤษและยุโรปยังมีความสำคัญต่อสหรัฐอเมริกาหน่วยข่าวกรองในกลุ่มไฟอายมีโครงสร้างที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นบางครั้งใช้อุปกรณ์ของสหรัฐที่ดำเนินการโดยอังกฤษและในทางกลับกันเช่นเดียวกันกับที่ออสเตรเลียและแคนาดาในขณะที่ทางด้าน MI6 กับปฏิบัติการก่อการร้ายในยูเครนแลร์รี่ จอห์นสันบอกว่าสหรัฐและอังกฤษได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดในการประสานงานปฏิบัติการต่างๆรวมถึงการก่อการร้ายปฏิบัติการทางทหารปฏิบัติการทางข่าวกรองและการทำสงครามข้อมูลที่มุ่งเป้าไปยังรัสเซียในบริบทของสงครามในยูเครน เขาเตือนว่า MI6 นั้นอาจจะเลือกข้าม CIA และทำงานร่วมกับยูเครนโดยตรงโดยประวัติศาสตร์อย่างยาวนานของ MI6 ในการปฏิบัติการลับและปฏิบัติการกึ่งทหารที่รุนแรงซึ่ง MI6 นั้นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะยุติบทบาทในการจุดชนวนความไม่สงบในยูเครนพวกเขายังต้องการที่จะเดินหน้าในการที่จะทำให้สถานการณ์ดังกล่าวนั้นมีปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับซึ่งทางด้านแลร์รี่ จอห์นสันอดีตเจ้าหน้าที่ CIA นั้นออกมาเปิดเผยว่าวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอังกฤษนั้นเนี่ยเริ่มที่จะมีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องงานของระดับข่าวกรองนั่นเอง นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateด้วยครับ